เรามีเพลงคู่อีกเพลงที่เชื่อว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับ
ครับผมซึ่งคือคำเตือนสำหรับศิลปินที่ร้องเพลงนี้เป็นคู่นะฮะ
อ่ะคือ
กรุณาอย่าสบตากันระหว่างร้องเพลงนะฮะ
แล้วก็เพลงนี้นะครับถ้าอายุต่ำกว่า18ฟังไม่ได้นะครับ
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็รู้
<laughs>
ถ้าเราร้องขึ้นมาเดี๋ยวเขาก็รู้ โอ้นี่บอกไปกันเถอะ บ๊ายบายนะหนุ่มน้อย้บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ พอบอกว่าต่ำกว่า18แล้วลุกกันออกไปหมดเลยนะ
อย่าลืมไปบ่นกับคุณพ่อคุณแม่นะว่างานนี้ทำไมมีแต่เพลงติดเลทหมดเลย อ่ะมา
มา intro ยาวมาก
รู้แล้วเหรออะไร ยัง แหมรุ่นหลายคนนะเนี่ย
มีเพิ่งรู้ก็มี ค่อยๆรู้ค่อยๆรู้ มีใครยังไม่รู้อีกไหมครับ
เดี๋ยวช่วยกันใส่อารมณ์หน่อยนะครับเพลงนี้
ตั้งแต่วันที่ฉันได้คุยเพียงครู่สองคนกับเธอครั้งก่อน กลับมานอนครวญครางละเมอคอยพร่ำหาเธอเหมือนจะอ้อนวอน เกิดอะไรขึ้นมาละมันอยากรู้นะเปลี่ยนฉันไปจากเดิม โอ้
จะเป็นเพียงแววตาของเธอทั้งคู่ใช้มาสะกดหรือเปล่า อาจเป็นดาวดวงใดใช้เธอมาหลอกเล่นกลเป็นไปไม่ได้ ออกจะงงคงเป็นเพราะเธอทำสับสนโอ้ยเดียวอยากรักเดียวอยากลืมโอ้ยโอ้ย
ทุกสิ่งคิดถึงจังเพราะเธอ
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะ
เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจถอน หัวใจมันคอยแอบแอบมองแบบ ซึ้งซึ้ง
เธอทำให้ฉันหลง ใจอ่อนนอนกอดหมอนทุกคืน จะทนได้นานสักเท่าไร หากคิดถึง
อยากจะกินกลืนเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กลิ่น อยากได้ยินเพียงเสียงของเธอเรียกบอกรักเธอถึงฉันผู้เดียว
กดอารมณ์ทนไปไม่ไหวใจมันวิวว่าไม่เจอคงขาดใจ
โอ้ยโอ้ยคิดถึงจังเธอ
ทำไมต้องเอาป้ายปิดหน้ากัน มองให้เต็มตาสิครับอารมณ์นี้ หาดูที่ไหนไม่ได้แล้ว
ฟังยังเขินแทนเลยอะ จริงเนี่ย
จะทนได้นานสักเท่าไร หากคิดถึง โอ้ยโอ้
อยากจะกินเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กลิ่น
ย
อยากได้ยินเพียงเสียงของเธอเรียกบอกรักเธอถึงฉันผู้เดียว
กดอารมณ์ทนไปไม่ไหวใจมันวิววาไม่เจอคงขาดใจ โอ้ยโอ้ย
โอ้ยคิดถึงใจ เธอ
ขออีกทีดิขออีกทีเอาโอ๊ยดิโอ๊ย
ไม่เอา ฟังแล้วแบบโอ๊ย
เขาค่อยฟังอย่างเดียวห้ามจินตนาการตามนะครับ เดี๋ยวก่อน คือ พี่อะนะ จะทำมันไม่เป็นไรหรอกว่าพี่อายุจะ27แล้วเกือบแล้ว26แล้ว
ทำไมอ่ะ
แต่น้อง Natthew ทำมันอาจจะดูไม่ดีนะครับเขายังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมครับ
เอาเหรอ นี่ขนาดคำเตือนเนี่ยไม่สบตาเนี่ย หลับตาได้ยินเสียงก่อน ก็ไม่ไหวนะจริงไหมล่ะ โอ๊ยทีนี้แบบโอ้
พอจะผ่านไหมอ่ะ
เข้าไปถึงก้นบึ้งของหัวใจเลยจริง
โอ๊ยแบบนี้พอจะผ่านไหมครับ
พี่
จริงเหรอ
เดี๋ยวถ้ายังไม่ผ่านเนี่ยผมว่าพอก่อนดีกว่า ถ้าโอยมากกว่านี้
เดี๋ยวมันจะมากไปกว่านี้
ใช่ไม่ไหวแล้วนะ
เออ ฮะ A บวก
ผมว่า A บวกบวกเลยดีกว่าไหม
เดี๋ยวก่อน คุณเป็นครูวิชาอะไรกันครับถึงให้คะแนนผมได้ ในคำว่าโอ๊ยเนี่ย ฮะ วิชาอะไรนะ ความรักอันนี้มันมากกว่าความรักแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ตรงนั้นงงแฟนคลับพี่เขาไม่ใช่อย่างนี้ทุกคนนะ แฟนคลับน้องนัทเรียบร้อยจังเลยครับ
ฟังแล้วเขินอ่ะเขินไปหมดแล้ว
อ่ะฝากเวทีให้น้องนัทไปก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวมาใหม่ครับ
อะไรนะอะไรนะ ไม่ใช่ไม่คือถึงไม่คิดอะไรฟังโอ๊ยโอ๊ยแล้วก็แบบพูดกับแฟนคลับขนาดนี้ก็ฟังแล้วก็เขินเหมือนกันนะไม่เขินกันหรอ ไม่เขินเลย แฟนคลับผมฟังแล้วเขินปะ เขินไหม เขินเห็นไหม เคยมีมากกว่านี้อีกเหรอ จริงปะเนี่ย อย่างนี้คือธรรมดาแล้ว ยังไม่สุด ประสบการณ์สอนคนมามากจริง เอาแรงแรงแรงสุดนี่คือตอนไหนฮะ คอนเดียว แล้วฮะ คอนเดียวจะแรงที่สุดแล้ว จริงเหรอ มากด้วยมากด้วย เอาล่ะผมว่าพักอารมณ์โอยโอยไว้ก่อนดีไหม วันนี้เนี่ยผมมีเพลงแบบว่าที่เชื่อว่าทุกคนน่าจะร้องตามได้เนี่ยมาร้องให้ทุกคนฟังแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยร้องตามกันไปด้วยนะครับผมกับเพลงหัวใจผูกกันครับ